เด็กวัย 13 บวมน้ำนะคะ ต้องฟอกไตด่วน แม่ช็อกเพราะอะไรก็เพราะสาเหตุให้ลูกกินอาหาร2ชนิดนี้ ลูกชอบกินก็เลยให้กินได้ทุกวัน อันนี้แชร์ข้อมูลข่าวรีพอร์เตอร์ เนื่องจากอาหารที่ลูกชอบ แม่ก็เลยให้กินซะทุกวันเลย กินติดต่อกันเป็นเวลาตลอด 4 ปี ทีนี้การรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเกี่ยวข้องกับการมีนิสัยการใช้ชีวิตที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กเล็กที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนา นิสัยการใช้ชีวิตที่ดีเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ผลที่ตามมาอาจไม่คาดการได้นะคะมิฉะนั้นผลที่ตามมาอาจไม่สามารถคาดการได้ ทีนี้น่าเสียดายที่ว่าผู้ปกครองหลายคนมองข้ามเรื่องนี้ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้า อย่างกรณีของเด็กหญิงรายนี้ เพราะอะไร ได้มีรายงานว่าเด็กหญิงวัย 13 ปีจากหางโจวประเทศจีน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการบวมน้ำทั่วร่างกาย หมดสติ และถูกนำเข้าห้องฉุกเฉิน ในที่สุดเธอได้รับแจ้งว่าการทำงานของไตของเธอล้มเหลวถึงขั้นที่ต้องฟอกไตเพื่อรักษาชีวิต หลังจากตรวจสอบประวัติการรักษาของเธอแพทย์พบว่า เธอรับประทานไก่ทอดทุกวันตลอด 4 ปีที่ผ่านมา แม่ของเธอเห็นว่าลูกชอบอาหารจานนี้และสามารถทานได้มาก เธอจึงยินดีตามใจลูกไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เด็กหญิงยังชอบดื่มน้ำอัดลมคู่กับไก่ทอดซึ่งแม่ก็สนับสนุนอีกด้วย นิสัยการบริโภคน้ำตาลไขมันและโปรตีนมากเกินไปจะเร่งกระบวนการเสื่อมของไต นำไปสู่ไตวายรุนแรงและเสี่ยงต้องฟอกไตไปตลอดชีวิต นี่คือสาเหตุของสถานการณ์ที่น่าเศร้าของเด็กหญิงวัย 13 ปีคนนี้ ทีนี้ผู้ปกครองหลายคนไม่ได้ใส่ใจเรื่องอาหารการกินของลูกเท่าไหร่นัก คิดว่าแค่ลูกมีความสุขก็เพียงพอแล้ว แต่จริงๆแล้วสิ่งนี้อาจเป็นอันตรายต่อเด็ก ผู้ปกครองรู้ดีว่าอาหารเหล่านี้ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็ยังให้ลูกกินโดยไม่ควบคุม ทีนี้เราจะควรทำอย่างไรเพื่อป้องกันโรคไตนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องโรคไตก็โดยการปรับนิสัยการกิน ควบคุมอาหารของลูก หลีกเลี่ยงการบริโภคสารที่เป็นกรดมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้ความเป็นกรดในร่างกายเพิ่มขึ้น ประการที่2ก็ให้เด็กออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายที่เหมาะสม และได้รับแสงแดดเพียงพอจะช่วยขับสารที่เป็นกรดส่วนเกินออกจากร่างกาย ประการที่3ก็โดยการรักษาอารมณ์ที่ผ่อนคลาย ก็คือช่วยให้อารมณ์ผ่อนคลาย ควรรักษาอารมณ์ที่ดีและหลีกเลี่ยงการกดดันลูกมากเกินไปนะคะ
ประการ
ก็สอนลูกให้หลีกเลี่ยงบุหรี่และแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์สามารถทำให้ร่างกายเป็นกรดและนำไปสู่โรคไตได้นะคะ อันนี้คือ วิธีป้องกันนะคะ ป้องกันโรคไต ทีนี้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่านะคะ ผู้เชี่ยวชาญได้แนะนำว่า วิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันไตวายก็คือการสร้างนิสัยการใช้ชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ ผู้ปกครองต้องใส่ใจทุกรายละเอียดในชีวิต และดูแลตัวเองให้ดี ในขณะเดียวกันก็ควรดูแลลูกอย่างดีเพื่อให้พวกเขาเติบโตอย่างสมบูรณ์และป้องกันโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคไตได้นะคะ